คือแต่ก่อนเนี่ยเก็บเก็บสี่สิบบาท ทุกคนก็ยินยอมนะ
ครับ
ครับผมก็ก็คือยินยอมให้เก็บทีนี้ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็มีทางทางคนเก็บขยะเนี่ย
ครับ
มาติดประกาศว่าต่อไปนี้จะเก็บขยะ
ครับ
หลังละ เก้าสิบบาทต่อต่อต่อหลัง
เป็นเจ้าหน้าที่จากที่ไหนฮะ
นะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่จากที่ไหนครับ
เจ้าหน้าที่ที่ เก็บขยะครับผมพวกเราก็เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะทำไมไม่ให้ประธานหมู่บ้านเป็นคนที่ปิดประกาศหรือว่าไปเรียกชุมลูกบ้านว่าต่อไปนี้จะขึ้นขยะเท่านี้เท่านี้นะอะไรเงี้ย
ครับ ปกติหน้าที่การเก็บขยะฮะคุณกรณ์จะเป็นของอบตหรือเป็นของเทศบาลครับ
เออตอน คนเก็บขยะเนี่ยมันมันเป็นของเอกชนนะครับคนเก็บขยะเนี่ยนะ
อ่าเป็น ครับ
แต่ว่า ไอตัวประธานหมู่บ้านเนี่ยเป็นอบตด้วยเขาก็จะเป็นคนที่เก็บ รวบรวมเงินเอาไปให้ทางครับทางคนเก็บขยะครับผม
อ๋อ อ้าวแล้วเงินเงินที่เก็บสี่สิบบาทเนี่ยส่งเข้าหมู่บ้านหรือส่งเข้าอบตฮะ
เขาเขาบอกว่าเอาไปส่งให้กับคนที่มาเก็บขยะคือเขาเป็นคนพูดนะชี้แจง
ครับครับเอาละ
ครับผม
ครับชี้แจงชี้แจงในที่ไหนฮะ
ก็คือมันจะได้เงินเท่าไหร่ก็ไม่รู้ละเขาก็ไม่เคยชี้แจงเลยว่าเออเก็บค่าขยะไปจ่ายค่าขยะได้เท่าเก็บค่าขยะได้เท่านี้
ครับ
แล้วก็ไปจ่ายคนเก็บขยะเท่านี้
อืม
เงินรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้ทุกๆอย่างของในหมู่บ้านเขาก็ไม่เคยชี้แจงตั้งแต่เขาเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านมาเป็นประธานนะครับ
เอาแล้วแล้วในเออแล้วคือเขาเป็นประธานหมู่บ้านใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็จะต้องมีคณะคณะกรรมการด้วย
อ่าอย่างนี้ครับแต่ว่าตอนแรกอ่ะมันจะมีคณะกรรมการอยู่สี่คน
ครับ
ทีนี้คณะกรรมการชุดนั้นอ่ะเขาเห็นว่ามันไม่มันไม่ถูกแล้วล่ะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
ครับ
เขาก็เลยออกไปทีละคนสองคนก็คือลาออกทีละคนสองคนนะครับก็จะเหลืออยู่สองคนตอนนี้
ครับ หลวงพ่อนะฮะก็คือประธานหมู่บ้าน
ครับแล้วก็คณะกรรมการคนหนึ่ง
กับ คณะกรรมการคนหนึ่งเอาแล้วเวลาประชุมมันก็ไม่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 ครบองค์ประชุมอ่ะ
มันมันมันก็มีเท่านี้เขาก็ประชุมกันอย่างเงี้ยครับผลเนี่ยเขาไม่ได้ชี้แจงอะไรเราครับเมื่อวานนี้ได้คุยกันในที่ประชุมแล้วว่าสาเหตุที่เก็บผมผมถามเขานะครับ
ครับ ครับ
ผมคนถามว่าเขาก็บอกว่าเออตอนเนี้ยเขาก็ไม่รู้นะ เขาเขาให้คนเก็บขยะเขาชื่ออะไรไม่รู้ผมก็ไม่ไม่ไม่ใส่ใจเขาบอกเขาให้คนเนี้ยจัดการทั้งหมด อ้าว
อืม
แล้วแล้วผมก็บอกเอาคุณเป็นประธานหมู่บ้านอะทำไมคุณให้เขาจัดการล่ะ
ครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นเขาก็ไม่ตอบอะไรเขาก็เลี่ยงเลี่ยงพูดไปอย่างอื่นไปเรื่อยๆโดยที่ก็ไม่ยอมตอบตรงนี้
ครับ
ในเมื่อคุณเป็นประธานหมู่บ้านคุณจะต้องรับรู้อะไรมาแล้วก็ เป็นคนพูดเป็นคนชี้แจงทั้งหมดสาเหตุที่เขาขึ้นราคาขยะเนี่ยเพื่ออะไรเพราะอะไร
ครับ
นะครับมันไม่ถูกต้อง
อืม ครับ
แล้วก็เอออุ้ยเนี่ยทางโน้นเขาขึ้นกันหมดแล้วมีบ้านเราเนี่ยยังขึ้นยังไม่ขึ้นเลยอะไรเงี้ยผมบอกมันไม่ถูกต้องนะคุณ
อืม
ถ้า ของเราไม่ขึ้นมันก็เป็นผลดีกับหมู่บ้านของเราหรือประชาชนในหมู่บ้าน